สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องหนึ่งจากอรรถกถา กาสาวชาดกนะครับ ว่าด้วยเรื่องใครกันแน่ที่คู่ควรกับผ้ากาสาวะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆ ในพุทธศาสนา เรื่องนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปจากเหตุการณ์เกี่ยวกับพระเทวทัตในสมัยพุทธกาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ชาดกเรื่องนี้ให้ข้อคิดที่แบบน่าสนใจมากนะคะ เกี่ยวกับการมองคน คือบางทีเราเห็นเครื่องนุ่งห่มภายนอกเนี่ย อาจจะไม่ได้สะท้อนคุณธรรมข้างในเสมอไป แล้วก็ยังพูดถึงความหมายที่ลึกซึ้งจริง ๆ ของผ้ากาสาวะด้วยค่ะ
ครับ เรื่องมันเริ่มที่กรุงราชคฤห์ตอนนั้นเหมือนมีงานจัดทานใหญ่ แล้วมันมีผ้าเนื้อดีมากๆผืนหนึ่งเหลืออยู่ ชาวเมืองก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ จะถวายใครดี ระหว่างพระสารีบุตร ซึ่งตอนนั้นท่านมาพำนักแค่ชั่วคราว กับพระเทวทัตที่ท่านอยู่ประจำตรงนั้น แล้วก็เป็นที่นับถือของคนส่วนใหญ่ด้วย
อ่าใช่ค่ะ ตรงนี้มันสะท้อนเรื่องความนิยมในตัวบุคคลเหมือนกันนะคะ คือคนส่วนใหญ่ก็เลือกถวายพระเทวทัตเพราะอาจจะคุ้นเคย หรือมองว่าท่านเป็นที่พึ่งอะไรแบบนี้ แม้ว่าจะมีบางคนไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่สุดท้ายเสียงส่วนใหญ่ก็ชนะไปค่ะ
จะผมพระเทวทัตท่านก็นำผ้าผืนนั้นไป ตัดเย็บย้อมซะสีทองอร่ามเลย แล้วก็นุ่งห่ม ทีนี้ภิกษุบางรูปเห็นเข้าก็มองว่า เอ๊ะ มันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าผ้ากาสาวะเนี่ยเปรียบเหมือนธงชัยของพระอรหันต์เลยนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าที่สาวัตถี
ถูกต้องค่ะ คือการกระทำนั้นถูกมองว่าเป็นการแสดงตนที่อาจจะเกินกว่าคุณธรรมที่มีอยู่จริงนะคะ เหมือนเอาสัญลักษณ์ที่สูงส่งไปใช้โดยคนที่อาจจะยังไม่คู่ควร ซึ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่เทวทัตทำแบบนี้ แล้วก็ทรงเล่าเรื่องกาสาวชาดกที่เป็นเรื่องในอดีตชาตินะคะ
ครับ ในอดีตนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ ตอนนั้นท่านเกิดเป็นพญาช้าง มีบริวารเยอะมากตั้ง 84,000 เชือก อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ขณะเดียวกันก็มีชายยากจนคนหนึ่งในเมืองพาราณสีเขาอยากได้งาช้างไปขาย ก็เลยวางแผนร้ายขึ้นมา
แล้วแผนของเขานี่คือร้ายกาจมากนะคะ คือใช้ของสูงมาหลอกลวง เขาไปหาผ้ากาสาวะมานุ่งห่มค่ะ แบบว่าปลอมตัวให้ดูคล้ายๆนักบวช แล้วก็ไปดักซุ่มอยู่ท้ายโขลงช้าง คอยฆ่าช้างที่เดินตามหลัง เพื่อจะเอางาไปขาย เป็นการใช้สัญลักษณ์แห่งความดีมาเป็นเครื่องมือทำชั่วเลย
โอ้โหพญาช้างโพธิสัตว์ท่านก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมบริวารเริ่มหายไปทีละเชือกเชือก ก็เลยสืบดูจนรู้ความจริง ท่านก็เลยวางแผนเผชิญหน้ากับชายคนนี้ โดยแกล้งเดินรั้งท้ายโขลงซะเอง พอชายคนนั้นเห็นพญาช้างเดินแยกมา ก็เตรียมจะลงมือเลยครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยพญาช้างก็ตั้งใจจะจัดการชายคนนั้นนะคะ เพื่อปกป้องบริวาร แต่พอเห็นผ้ากาสาวะที่เขาห่มอยู่เท่านั้นแหละ ความคิดก็เปลี่ยนไปเลย
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงเปลี่ยนใจล่ะครับ
คือพญาช้างเกิดความเคารพในสัญลักษณ์นั้นขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะ แต่เป็นความเคารพตัวผ้ากาสาวะในฐานะที่เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ก็เลยยั้งมือไว้ไม่ทำร้าย ทั้งๆที่รู้ว่าคนที่สวมใส่อยู่น่ะ เป็นคนไม่ดีเป็นคนทุศีล
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ แล้วพญาช้างทำยังไงต่อครับ
ท่านก็ตำหนิชายคนนั้นไปค่ะว่าเป็นผู้ที่ไม่คู่ควรอย่างยิ่งเลยนะ กับผ้ากาสาวะผืนนี้ แล้วท่านก็กล่าวคาถาสำคัญ ซึ่งเป็นเหมือนแก่นของเรื่องนี้เลยค่ะ
คาถานั้นสอนว่าอะไรครับ
คาถานั้นเปรียบเทียบกาสาวะหรือกิเลสเนี่ยนะคะ พวกราคะ โทสะ โมหะว่าเหมือนกับน้ำฝาดที่ใช้ย้อมผ้า ท่านบอกว่าผู้ที่ยังเต็มไปด้วยกิเลสเหล่านี้ หรืออนิสสาโวเนี่ยยังไม่ได้ฝึกฝนตนเอง ให้รู้จักข่มใจหรือปราศจากธรรมะ แล้วก็ยังขาดความจริงใจหรือปราศจากสัจจะ คนแบบนี้ย่อมไม่คู่ควรหรือโนโสกาสาวามระหติ กับผ้ากาสาวะค่ะ
อ๋อครับ แล้วใครล่ะครับที่เป็นผู้ที่คู่ควรจริง
ก็คือผู้ที่คลายกิเลสเหล่านั้นออกไปได้แล้ว หรือวันตะกาสาวสะ ผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลดีแล้ว สีเลสุขสุสุมาหิโต ประกอบด้วยการฝึกตนคือธรรมะ และความสัตย์จริงคือสัจจะ ผู้นั้นต่างหากที่คู่ควรอย่างแท้จริงสะเวกาสาวามรหติที่จะครองผ้ากาสาวะผืนนี้ค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ หลังจากสอนแล้วพญาช้างก็ปล่อยชายคนนั้นไปไม่ได้ทำร้าย
ใช่ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปปิดท้ายเรื่องนี้ โดยตรัสเฉลยว่า ชายพรานปลอมในชาดกเรื่องนั้นน่ะ ก็คือพระเทวทัตในปัจจุบันนี้เอง ส่วนพญาช้างโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เอง คือพระตถาคตเจ้าค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ฟังแล้วเห็นภาพเลยว่าคุณค่าที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ หรือสัญลักษณ์ภายนอกอะไรเลยนะครับ แต่อยู่ที่คุณธรรมข้างในใจ ความเหมาะสมในการใช้สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการกระทำและความบริสุทธิ์ของผู้ใช้เองจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดมากๆสำหรับยุคปัจจุบันของเรานะคะ ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์มากมายเลย ทั้งเครื่องแบบ ยศ ตำแหน่ง หรือแม้แต่แบรนด์สินค้าต่างๆ คือเราจะมองผ่านเปลือกนอกเหล่านี้ เพื่อไปให้เห็นถึงแก่นแท้หรือคุณธรรมจริง ๆ ของคนที่ใช้สัญลักษณ์เหล่านั้นได้ยังไงบ้าง แล้วเรื่องนี้มันทิ้งประเด็นอะไรไว้ให้เรากลับไปพิจารณา เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือหรือการตัดสินคุณค่าของผู้คนรอบๆตัวเราบ้างไหมคะ น่าคิดนะคะ